สวัสดีครับ เดี๋ยวเวลาตามนี้แล้วครับ เอาอีเหลืองมายืดเส้นยืดสายเคาะสนิมเนี่ยจักหน่อย เปล่าแต่ปีกายนะครับ ปล่อยแต่เบาไม่ไหลเดี๋ยว คันเป็นคนมีหัวจิตหัวใจเดี๋ยวสิเครียดนะครับ มือนี้เป็นฟ้าครึมๆฝนลิ่นๆยิ้มๆครับ จัดสองเลยว่าวจุฬาปล่อยแต่เช้าเลยครับ สนูเดี๋ยวดังเดี๋ยวบ่ดังครับสนูหน่อยมันหลบหลบลมนะครับ ปีกอ่อนแต่ว่าดันดีขนาดนี้ เบิดมือเบิดเวียนอยู่นี่แหละครับ นี่ช่วงค่ำๆดันสอดแจงคือเก่าสอดแจงคู่มือนะครับทางนี้ อีเหลืองครับ เมื่อคืน ตัวนี้ก็สอดแจ้งครับ ก็สิเอาไปปล่อยอีกคือกันละค่ำๆจังสิไปปล่อยนะครับ สองเมตรห้าสิบ นี่มอง นอนฟังเสียงสนูเอา ฝนก็จักมาตกอีหยังยามนี่โอ้ยบ่แล้วบ่ทั่วกับฝนนี่เป็นตาหน่ายขนาดเลย บ่เลิกบ่แล้วกับฝนกับฟ้านี่ สิแล่นว่าวให้มัน เซาตกกันนะจักบาท มันสิเซาบ่ ไปเลยครับ จักสิอยู่ร่มให้บ่บุ ผมผมผมเอาได้เงียบเงียบผามาเฮ็ดไหมสนุ แบบเฮ็ดร่องแกงเบิ่งซื่อๆขี้คร้านเปลี่ยนก็เลยอันนี้ลองเบิ่ง จักมันจักมันสิอยู่ได้โดนบ่ครับได้เงียบผาแหม ลองเบิ่งครับคันมันขาดไว้ก็บ่แปลก ลูกเป็นคนย่นแม่เป็นคนไทย ครอบครัวบ่คงเฮิม เนี่ยฝนมันเริ่มมาแห้งแล้วว่าทีนี้ ลมก็เงียบแต่บ่มันสิติดลมให้บ่ ครับ ฝนเริ่มแห้งแล้ววะที่นี่เนาะ เอาไปเลย แต่ว่าวาวจุฬานี่อยู่ดีเด้อ วาวจุฬามันบ่มีหางมันเบามันก็ขึ้นง่ายนะครับ ไปไปเลยลูกเด้อ เออ นะครับ เบิ่งว่ามันสิติดลมบ่ครับ ใส่ใส่ไอ้เชือกด้ายเฮ็ดไหมสนูม่อนดีขนาดครับ แบบมันลื่นดีนะเพราะว่ามันมันอ่อนมันนุ่มนะครับ คันมันบ่ขาดไวก็ก็แจ่มอยู่เดะ เดี๋ยวผมสิลองแบบใส่ไหมหลายๆเส้นลองปล่อยยาวๆเบิ่งว่ามัน มันสิได้บ่ครับ คันมันบ่ค่อยขาดนี่ฮ้วยก็ ถือว่าเข้าท่าอยู่เดะ คันสนูอยากใหญ่อยู่เดะครับหนักหัวอยู่ ว่าแล้วใส่ ตืมเชือกอีกจักหน่อยกันนะ ใส่ไปเลย ค่อยๆใส่เด้อมันสิหัวสัก ค่อยๆใส่มันสิหัวสัก ดูเนาะ ดึงไว้นะให้เชือกมันตึงให้เชือกมันตึงมันสิหัวสัก มันยามใส่เชือกค่อยๆใส่เด้อลูก ดึงไว้ ปล่อยไปเลย ปล่อยปล่อย ลมมามาหายหายนะครับ ฝนก็ตกพร้อมเลยครับตอนนี้ แบบจุฬาว่าวจุฬานี่ ตึงขนาด นุ่งว่าวจุฬายังเตือนเลยครับตอนนี้ โอ้ลมเริ่มมาแล้วเว้ย เริ่มยาวแล้วครับ ขึ้นสูงเลยครับนี่ผมใส่เสื้อยาวเติบเด้ แต่ค่ำๆผมนี่ใส่เสือกหลายๆเลยนะครับ จักสองร้อยห้าสิบเมตรสอดแจ้งครับกันสองร้อยห้าสิบเมตร โอ้เริ่มไหลยาวแล้วเว้ย ฝนก็เริ่มเศร้าแน่แล้วครับ โอ้ว่าวจุฬาบ่น้อยหนาเลยเว้ย ยังตึงครับ บ่ลงเลยครับ ปีก็ร้อนเนี่ยครับทีนี้ ลมพ่อบอกนุ่นปิวเนี่ยก็ก็ขึ้นว่าวตัวนี้ นะครับเมืองปีเลยโกบเป็นโกบเลย ปวดอ่ะสนุกเติร์ดขนาดเด้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ